ลาลาลา ข้าคือปลาปักเป้าน้อยที่จะระเบิดแล้ว
ทำน้องตกใจหมดเลย
วงล้อแห่งโซ่ ฮิฮิข้าเป็นเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง วงล้อแห่ง
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้า
เงินทองไหลมา
ยอมรับความหวาดกลัว
ถ้วยสมบัติทอง
เจ้าร้ายกาจมาก
ถ้วยสมบัติทอง
วงล้อแห่งโซ่
เงินทองไหลมา
เจ้าร้ายกาจมาก
ถ้วยสมบัติทอง
พวกเจ้ารู้จักมวยไทยหรือเปล่า
ถ้าแน่จริงก็มาสู้กับข้าสิ
อ้าว นี่เจ้าก็เป็นนักสู้งั้นเหรอเนี่ย
ถ้วยสมบัติทองถ้วยสมบัติถ้วยสมบัติถ้วยสมบัติทอง ถ้วยสมบัติทอง
ฮิฮิ เจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
มังกรซ่อนกาย
เลน้อยมาแล้ว
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย สู้ก็เอาแต่รังแกนะ
มังกรซ่อนกาย
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ลูกแก้วล่อมังกรคู่ มังกรสายฟ้าพิโร
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
เทให้เรียบเลย ใครกล้ามาขวางข้า
ถ้วยสมบัติทอง
พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว
พวกเจ้ารู้จักมวยไทยหรือเปล่า
ข้าคือเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
พระเจ้าเจ้ารวยแล้วได้แต่หัวไม่เห็นหางเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
เทพเจ้ามังกรเห็น เทพเจ้ามังกร
เจ้าร้ายกาจมาก
ตีหินระเบิดแล้ว
ท่านเทพเจ้าช่วยข้าด้วย
มังกรซ่อนกาย
ข้าถือสมบัติเหล่านี้มาสามร้อยปีแล้ว
ลูกแก้วล่อมังกรคู่
เจ้ามังกรให้ข้าเฝ้าสมบัติเหล่านี้ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจ
มังกรสายฟ้าพิโรธ
พวกเจ้ารู้จักมวยไทยหรือเปล่า
ก็ตาม
ข้าเจ้ากุ้งอันดับ
ถ้าอยากจะท้าประลองแล้วก็เดี๋ยวจะทำให้สมหวังเดี๋ยวนี้ละ
เปลือกหอยไข่
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
พวกเจ้ารู้จักมวยไทยหรือเปล่า ถ้าอยากจะท้าประลองแล้วก็เดี๋ยวจะทำให้
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
ถ้วยสมบัติทอง
สมหวังเดี๋ยวนี้ละ
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ถ้วยสมบัติทอง
เจ้าร้ายกาจมาก
ข้าจะกินให้เรียบเลย
เงินทองไหลมา
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ใครกล้ามาขวางข้า ฮิฮิข้าเป็นเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิฮิข้าเป็นเจ้ากุ้งอันดับ ฮิฮิข้าเป็นเจ้ากุ้งอันดับ
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ข้าคือปลาปักเป้าน้อยที่จะระเบิดได้
พวกเจ้ารู้จักมวยไทยหรือเปล่า
มังกรซ่อนกาย
ถ้าอยากจะท้าประลองแล้วก็เดี๋ยวจะทำให้สมหวังเดี๋ยวนี้ละ
ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบ
ลูกแก้วล่อมังกรคู่ มังกรสายฟ้าพิโรธ
โดนการลงโทษของราชินีไหมล่ะ
มังกรซ่อนกาย
รอก่อนเถอะข้าจะกลับไปฟ้องหัวหน้า
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
ลูกแก้วล่อมังกรคู่ มังกรสายฟ้าพิโรธ
พวกเจ้ารู้จักมวยไทยหรือเปล่า
มังกรซ่อนกาย
ถ้าอยากจะท้าประลองแล้วก็เดี๋ยวจะทำให้สมหวังเดี๋ยวนี้ละ
ทะเลให้เรียบเลย
จิตวิญญาณแห่งมวยไทย
เจ้าร้ายกาจมาก
ฝังรากลึกลงในใจข้าไปแล้ว อ้าว นี่เจ้าก็เป็นนักสู้งั้นเหรอเนี่ย
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย หลบยังไงก็หลบไม่พ้นถูกยิงโดนแล้ว
สายฟ้าฟาด
สมบัติอยู่ในมือใต้ล่าเป็นของข้า
ถ้วยสมบัติทอง
เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้
ถ้วยสมบัติทอง
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
พวกเจ้ารู้จักมวยไทยหรือเปล่า อ้าว นี่เจ้าก็เป็นนักสู้งั้นเหรอเนี่ย
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ถ้าอยากจะท้าประลองแล้วก็เดี๋ยวจะทำให้สมหวังเดี๋ยวนี้ละ
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
อย่าตีฉัน
สุดยอดไปเลย
ฉันยังเด็กอยู่เลย อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
สายฟ้าฟาด
จรวดไฟทะลุ
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
สหายอดทนไว้
โชคหล่นทับมังกรซ่อนกาย
อยากชีพกระจาย
พวกเจ้ารู้จักมวยไทยหรือเปล่า
อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
ถ้าอยากจะท้าประลองแล้วก็เดี๋ยวจะทำให้สมหวังเดี๋ยวนี้ละ
เราต้องอันดับหนึ่ง
ถ้าอยากจะท้าประลองแล้วก็เดี๋ยวจะทำให้สมหวังเดี๋ยวนี้ละ
ไว้ชีวิตด้วยเธอ ไว้ชีวิตด้วยเธอ
จิตวิญญาณแห่งมวยไทยฝังรากลึกลงในใจข้าไปแล้ว ถ้าอยากจะท้าประลองแล้วก็เดี๋ยวจะทำให้สมหวังเดี๋ยวนี้ละ
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ถ้าอยากจะท้าประลองแล้วก็เดี๋ยวจะทำให้สมหวังเดี๋ยวนี้ละ
ข้าจะเป็นนักอันดับหนึ่ง
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
จิตวิญญาณแห่งมวยไทยฝังรากลึกลงในใจข้าไปแล้ว จิตวิญญาณแห่งมวยไทย
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ฝังรากลึกลงในใจข้าไปแล้ว
วงล้อหมุน
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
อ้าว
ไว้ชีวิตด้วยเธอมังกรซ่อนกาย
นี่เจ้าก็เป็นนักสู้งั้นเหรอเนี่ย
เจ้ารอก่อนเถอะข้าจะกลับไปหาหัวหน้า
อ้าว
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
นี่เจ้าก็เป็นนักสู้งั้นเหรอเนี่ย
ลาลาลา ข้าคือปลาปักเป้าน้อยที่จะระเบิดแล้ว
สุดยอดไปเลย มังกรซ่อนกาย
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
พวกเจ้ารู้จักมวยไทยหรือเปล่า
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
ถ้าอยากจะท้าประลองแล้วก็เดี๋ยวจะทำให้สมหวังเดี๋ยวนี้ละ
มังกรซ่อนกาย
ทำไมทุกครั้งถึงต้องเป็นข้าด้วย อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย ปืนใหญ่ไม่จำกัด
ลงโทษของราชินี
มังกรซ่อนกาย
พวกเจ้ารู้จักมวยไทยหรือเปล่า ถ้าอยากจะท้าประลองแล้วก็เดี๋ยวจะทำให้สมหวังเดี๋ยวนี้ละ
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ห้วยสมบัติสมบัติทอง
อ้าว นี่เจ้าก็เป็นนักสู้งั้นเหรอเนี่ย
มังกรซ่อนกาย
เจ้าร้ายกาจมาก
แก้วล่อมังกรคู่
อ้าว
มังกร
เจ้าจะ
นี่เจ้าก็เป็น
สายฟ้าพิโรธ
อ่อนแอกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
นักสู้งั้นเหรอเนี่ย
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
อ้าว นี่เจ้าก็เป็นนักสู้งั้นเหรอเนี่ย
เจ้าร้ายกาจมาก
มังกรซ่อนกาย
ลงโทษของราชินีไหมล่ะ
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ถ้าคือปลาปักเป้าน้อยที่จะระเบิดได้
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
เจ้าร้ายกาจมาก
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
มังกรซ่อนกาย พวกเจ้ารู้จักมวยไทยหรือเปล่า จิตวิญญาณแห่งมวยไทยฝังรากลึกลงในใจข้าไปแล้ว
เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้
ถ้าอยากจะท้าประลองแล้วก็เดี๋ยวจะทำให้สมหวังเดี๋ยวนี้ละ
ถ้วยสมบัติทอง
ข้าถือสมบัติเหล่านี้มาสามร้อยปีแล้ว
ถ้วยสมบัติทอง
อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
ถ้าอยากจะท้าประลองแล้วก็เดี๋ยวจะทำให้สมหวังเดี๋ยวนี้ละ
เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้
อ้าว นี่เจ้าก็เป็นนักสู้งั้นเหรอเนี่ย
เจ้ามังกรให้ข้าเฝ้าสมบัติเหล่านี้ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจมันก็ตาม
อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
จิตวิญญาณแห่งมวยไทยฝังรากลึกลงในใจข้าไปแล้ว
ข้าเจ้าผู้อันดับหนึ่ง
เจ้ามังกรให้ข้าเฝ้าสมบัติเหล่านี้ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจมัน
อ้าว นี่เจ้า
เทพเจ้า
ก็ตาม
ก็เป็นนักสู้งั้นเหรอเนี่ย
มังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
อ้าว นี่เจ้าก็เป็นนักสู้งั้นเหรอเนี่ย
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
อ้าว นี่เจ้าก็เป็นนักสู้งั้นเหรอเนี่ย
เจ้ามังกรให้ข้าเฝ้าสมบัติเหล่านี้ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจมันก็ตาม
ถ้าอยากจะท้าประลองแล้วก็เดี๋ยวจะทำให้สมหวังเดี๋ยวนี้ละไว้ชีวิตด้วยเถอะ
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
เจ้าร้ายกาจมาก
มังกรซ่อนกาย
อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
ถ้วยสมบัติทอง ถ้วยสมบัติทอง ถ้วยสมบัติทอง
เลยถ้าตีอีกก็จะระเบิดแล้ว ฮิข้าคือพระเจ้าป้องกันจาก
โอ้ชัดจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
เปลือกหอยไข่มุก
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
เอ๊ะนี่เกาให้ข้าอยู่งั้นเหรอ
ท่านเทพเจ้าช่วยข้าด้วย
พวกเจ้ารู้จักมวยไทยหรือเปล่า
เจ้าก็เอาแต่รังแกข้า เจ้าก็เอาแต่รังแกข้า
ถ้วยสมบัติทอง
ไม่มีใครแยกพวกเราออกจากกันได้
เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้ เจ้ามังกรให้ข้าเฝ้าสมบัติเหล่านี้ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจมันก็ตาม เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะ
มังกรซ่อนกาย
กับสมบัติเหล่านี้
เจ้าร้ายกาจมาก
เปลือกหอยไข่มุก
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
สุดยอดไปเลย
ปืนแม่เหล็กไฟฟ้า
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ใครกล้ามาขวางข้า
พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว ไว้ชีวิตด้วยเถอะ มังกรซ่อนกาย
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม หวัดดีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
เงินทองไหลมา
พวกเจ้ารู้จักมวยไทยหรือเปล่า?